สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเหรียญที่หายากอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ เหรียญสองบาทสีทองนะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ สังเกตในกลุ่มเหรียญสองบาททั้งหมดที่ผมมีนะครับ ถือว่าเยอะทั้งหมดนี้นะครับ ปีที่เจอน้อยที่สุดนั่นก็คือ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ รองลงมาก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ และอีกปีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เพราะอะไรทำไมถึงน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ดูเหรียญสองบาททั้งหมดนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ จากกลุ่มทั้งทั้งหมดนี้นะครับ เหรียญสองบาทนะครับ เห็นไหมครับ เจอแค่สี่เหรียญเท่านั้นนะครับ น้อยที่สุดแล้วนะครับ นี่คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ มีประมาณ สามสิบ กว่าเหรียญนะครับ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าเหรียญนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็มีประมาณ สามสิบ กว่าเหรียญเช่นกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันนานมาแล้วนะครับ ก็เลยสึกหรอและเก็บเข้าคลังไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เยอะมาก น่าจะถือว่าเยอะที่สุด มีอยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าเหรียญนะครับ หรือ หรือเกือบ หกสิบ ได้นะครับ ต่อมานะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ นี่นะครับ มีอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าเหรียญนะครับ ต่อมานะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือกองนี้นะครับ มีอยู่ประมาณ สิบ กว่าเหรียญเห็นจะได้นะครับ ต่อมานะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ นี่นะครับ มีอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าเหรียญนะครับ ปีสุดท้ายเลยนะครับ ที่จะพูดถึงในวันนี้ ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ นี่นะครับ มีอยู่ประมาณ สิบ กว่าเหรียญเท่านั้นนะครับ ประมาณ สิบแปด สิบแปด เหรียญได้นะครับ เห็นไหมครับว่า จำนวนเหรียญสองบาทสองสีทั้งหมดเนี่ยเยอะมาก แต่ปีที่พบเจอน้อยที่สุดก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รองลงมาก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สุดท้ายก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คือปีปัจจุบันนะครับ พอดีนะครับผมไปเจอ พี่ในกลุ่มกลุ่มซื้อขายเหรียญที่ระลึกเหรียญหายาก และธนบัตรต่างๆนะครับ พี่เขาได้เอาลงมาขาย ทำเป็นชุดนะครับ ชุดหนึ่งทั้งหมดสิบเหรียญนะครับ มีทั้งหมดสิบชุด ชุดละร้อยบาทนะครับ ผมจึงถามเขาว่า ทำไมขายแพงจัง มันขายได้เหรอพี่ เขาก็บอกผมว่านะครับ ว่ามันหายาก เพราะว่าเหรียญสองบาทเขามีเยอะเหมือนกัน ก็เหมือนผมเนี่ยครับ หายากจริงๆครับ ถือว่าอันดับสามเลยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ และพี่เขาก็ได้ขายออกไปห้าชุดนะครับ จากทั้งหมดสิบชุด นี่แหละครับ จากที่ผมเจอทั้งหมดนะครับ ก็เหมือนที่พี่เขาพูดนะครับ มันหายากนะครับ ผมก็เลยมาตะเวนหาคำตอบจากพี่ๆในกลุ่มอีกหลายคนนะครับ จนได้รู้ว่าเหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นนะครับ จำนวนการผลิตที่สั่งผลิตสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าสูงมากเลยนะครับ อ้าว แล้วเพราะอะไรล่ะ ทำไมถึงหาเจอยากจัง ก็เพราะว่าอย่างนั้นนะครับ คือยอดการผลิต แต่ที่ออกนำมาใช้จริงๆ ยอดยังไม่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านเหรียญนะครับ ที่ทางกองกษาปณ์ ได้นำออกมาใช้หมุนเวียน คาดว่าจะอยู่แค่หลัก สิบ ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ หลังจากหมดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขึ้นไปนะครับ เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อาจจะนำออกมาใช้หมุนเวียนเพิ่ม หรือเก็บเข้าคลังเลย อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะครับ ข้อมูลที่ผมได้มาก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะคอยมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ยังไงนะครับ ก็ช่วยฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ